ต่อให้คุณทำ facelift ผ่าตัดดึงหน้า ยกคอหรือทำศัลยกรรมมาทั้งตัว ถ้าคุณไม่เริ่มดูแลจากภายใน สุดท้ายคุณก็จะยังกลับไปดูแก่เหมือนเดิม ไม่ต้องเชื่อหมอ เพราะนี่คือคำพูดของหมอศัลยกรรมอันดับหนึ่งของอเมริกา ที่ชื่อว่าดรโทนี่ยุนหมอศัลยกรรมที่มีคนจองคิวยาวที่สุดในอเมริกาตอนนี้ เป็นผู้เขียนหนังสือ The Anti-Aging Diet ซึ่งเขาย้ำไว้เสมอนะครับว่าความอ่อนเยาว์ไม่ได้เริ่มจากมีดหมอ แต่เริ่มจากอาหารที่คุณเอาเข้าปากตัวคุณเองทุกวันดรโทนี่เผยว่าเราแก่จาก สี่ ปัจจัยนี้ ซึ่งเป็นกลไกที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเรา และทุกอย่างเริ่มจากการที่คุณกินเข้าไปในปากของคุณทุกวันนั่นเองเป็นหนึ่งจากคอลลาเจนที่ผลิตน้อยลงในทุกๆปี โดยที่งานวิจัยชี้ชัดว่าเราทุกคนนะครับเสียคอลลาเจนประมาณปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ ปี และในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนคอลลาเจนคุณจะเสื่อมลงเร็วขึ้นเป็น สองเปอร์เซ็นต์ทุกปี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดรโทนี่แนะนำก็คือการเติมโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวัน เพราะโปรตีนคือต้นตอสำคัญในการสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกายของคุณ ถ้าใครขาดโปรตีนสังเกตได้เลยว่าผิวจะเหี่ยว ผิวจะแห้งกร้าน หน้าจะหย่อนคล้อยเร็วกว่าวัย ต้นเหตุที่สองเลยคือน้ำตาล ดรโทนี่บอกว่าคือตัวเร่ง speed ความแก่ให้กับคุณอย่างเงียบๆน้ำตาลเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้คอลลาเจนในผิวคุณจับตัวกันและแข็งเป็นก้อน และที่สำคัญเลยอาจทำให้ผิวคุณดูหมองคล้ำจากปฏิกิริยาที่เรียกว่า glycation ได้ด้วย เพราะฉะนั้นการลดหวานลดการกินแป้งขาวคือสิ่งสำคัญที่คุณควรทำในทุกวันให้ได้ สามเลยคือ oxidation จากอาหารแปรรูป oxidation คือปฏิกิริยาที่คล้ายกับไฟที่เผาเซลล์ของเรา ซึ่งคุณสามารถดับไฟนี้ได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่คุณกินผลไม้ให้หลากสีเข้าไว้ หรือจะเรียกว่ากินผลไม้ให้เหมือนสีรุ้งให้มากที่สุดนะครับก็คือกินร้อยวันวันละห้าสีขึ้นไปนั่นเอง เพราะสารสำคัญจากผลไม้นะครับจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆนะครับในการดับไฟเหล่านี้ในร่างกายของคุณ และสี่ครับคือกลไกในการสะสมของเสียในเซลล์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นจากการกินทั้งวัน การกินไม่หยุด เหล่านี้ทำให้ร่างกายของคุณสะสมของเสียเข้าไปในเซลล์ทุกๆวัน เพราะฉะนั้นดรโทนี่จึงแนะนำให้เราทำ ไอ เอฟ นะครับ สิบหก ชั่วโมงต่อวัน โดยที่ทำให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ สอง วันนะครับ กระบวนการ ไอ เอฟ คือกระบวนการทำความสะอาดเซลล์ของคุณ ขับของเสียออกจากเซลล์ของคุณกำจัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพ หรือกระบวนการที่เรียกว่า autophagy ซึ่งทำให้ร่างกายของคุณกลับมาสดใสจากภายในจากเซลล์ของคุณ และทำให้คุณกลับไปดูเหมือนอายุ ยี่สิบ ใหม่ได้อีกครั้งเลย และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ดรโทนี่ย้ำว่าการกินอย่างเดียวไม่เพียงพอ แต่ต้องเสริมสิ่งที่เราขาดด้วย supplement หรืออาหารเสริมที่ถูกต้อง เพราะเมื่อเราอายุเกิน สามสิบห้า ปีขึ้นไป ร่างกายสร้างคอลลาเจนน้อยลง และระดับสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเราก็ลดลงตามเช่นกัน เขาจึงทำให้เสริมคอลลาเจนคู่กับวิตามินซีเพื่อทำให้โครงสร้างผิวของคุณแน่นขึ้นและรวมถึงการกิน zinc การกินวิตามิน อี และโพลีฟีนอลเพื่อไปเป็นตัวสำคัญในการดับไฟจากปฏิกิริยาออกซิเดชันสามเลยคือการเสริมสารที่ลดการอักเสบระดับเซลล์ได้ไม่ว่าจะเป็นเคอร์คูมิน อี จี ซี จี หรือชาเขียวรวมไปถึง resveratrol จากเปลือกองุ่นสิ่งเหล่านี้คือหมอในระดับโมเลกุลที่ทำงานให้คุณในทุกๆวันในการต้านการอักเสบและส่งเสริมกระบวนการทำงานระดับเซลล์ของคุณ สุดท้ายนะครับดรโทนี่บอกไว้ว่าอย่าซื้อครีมแพงๆเพื่อปกปิดปัญหาจากผิวของคุณ แต่ให้สร้างอายุใหม่จากภายในของคุณ และตอนนี้คือเวลาที่ดีที่สุดของคุณนะครับ ถ้าไม่รู้จะต้องเริ่มต้นยังไง ไม่รู้ต้องกินอาหารเสริมชะลอวัยยังไงทักมาทางแบรนด์ DRO ได้เลยครับ
นูตาพรามและพิโนติก้าจากแบรนด์ DRO นี่แหละครับ เซตนี้คือสูตรย้อนวัยที่ทั้งหมอและนักวิจัยสร้างขึ้นมา เพื่อให้คุณฟื้นคืนผิวและพลังชีวิตที่เคยมีให้กลับมาอีกครั้ง ทักมาหาเราตอนนี้ หรือกดที่ตะกร้าด้านล่าง